มะเร็งเต้านม ในหญิงไทยมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบบ่อยมากที่สุด พบบ่อยในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สาเหตุ สาเหตุที่แท้จริงยังไม่ทราบแน่ชัด แต่ปัจจัยที่ทำให้โอกาสการเป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นได้แก่ หนึ่ง มีสมาชิกในครอบครัวเป็นมะเร็ง สอง ไม่มีลูกหรือมีลูกคนแรกหลังอายุ สามสิบ ปี สาม ช่วงอายุในการมีประจำเดือนนาน สี่ มีการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงนาน ห้า อ้วน หก ดื่มแอลกอฮอล์มาก เจ็ด และอีกหลายสาเหตุ อาการ ผู้ป่วยส่วนใหญ่มาพบแพทย์เมื่อพบก้อนในเต้านม การวินิจฉัย หลังจากแพทย์ตรวจพบก้อนแล้ว จะพิจารณาทำการตรวจเพิ่มดังนี้ หนึ่ง เอ็กซเรย์เต้านมและอัลตราซาวด์ สอง ใช้เข็มเจาะก้อนเพื่อดูเซลล์ การใช้เข็มเจาะตัดเนื้อจากก้อน สาม การผ่าตัดเพื่อนำก้อนออก การรักษา หนึ่ง การผ่าตัด มีสองวิธีที่สำคัญคือ หนึ่งจุดหนึ่ง ผ่าตัดแบบสงวนเต้านมไว้ และเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออก หนึ่งจุดสอง ผ่าตัดแบบตัดเต้านมออกทั้งหมด และเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออก สอง การฉายรังสี สองจุดหนึ่ง หากผ่าตัดแบบสงวนเต้านมไว้ มีความจำเป็นต้องฉายรังสีต่อ สองจุดสอง หากผ่าตัดแบบตัดเต้านมออกทั้งหมด และเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออก จะฉายแสงรังสีหลังผ่าตัด ในกรณีก้อนมะเร็งมีขนาดใหญ่ มีการกระจายของเซลล์มะเร็ง สาม การใช้ยาฮอร์โมนและเคมีบำบัด โดยทั่วไปหากก้อนมะเร็งโตกว่า หนึ่งเซนติเมตร มะเร็งแพร่กระจายไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว การป้องกัน หนึ่ง สตรีทุกท่านควรตรวจเต้านมของตนเองเป็นประจำทุกเดือน ควรได้รับการตรวจจากแพทย์หรือพยาบาลเป็นครั้งคราว เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยและการรักษา สอง ในผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ควรได้รับการตรวจเอ็กซเรย์เต้านม เมมโมแกรม ปีละหนึ่งครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ พร้อมทั้งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
Okay. Yeah.